เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแล่ปลาแซลมอนซึ่งผมบอกกันเลยว่าเกิดมาไม่เคยแล่นี่เป็นครั้งแรก
อร่อยมากเลยลูกจริง
ลองชิมดูจริงเหรอ นี่เราอวยปะเนี่ย
จริงจริง
โอ้ย สวัสดีครับผมผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับกลับมาอีกแล้วกลับบ้านใหม่ของผมวันนี้โบบอกว่าอยากกินซาซิมิแซลมอน
ใช่
ผมก็ทำหน้าที่แฟนที่ดีครับจัดให้หนึ่งตัวนี่
ตัว
มาเป็นตัวเออล่อเป็นตัวไปเลยกินให้มันหนำใจจุใจกันไปเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแล่ปลาแซลมอนซึ่งผมบอกกันเลยว่าเกิดมาไม่เคยแล่นี่เป็นครั้งแรกปกติดูแต่มาสเตอร์เชฟปกติดูแต่คลิปคนอื่นเขาแล่หรือไม่ก็ซื้อกินเอาวันนี้จะมาลองแล่กันดูเออผมอาจจะไม่กินซาซิมิอาจจะทำเป็นสเต็กเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอันนั้นเราเอาแล่ให้รอดก่อนมามาเริ่มกันเลยอันดับแรกครับผมผ้าอยู่ไหนตะกี้ผมมีผ้าอยู่เอาผ้าขโมยผ้าไปเหรอ
ใช่ เอา
นี่เราต้องมีผ้าครับผมเดี๋ยว ชิ้นหางเนี่ยจะทำสเต็กส่วนก้อนนี้เดี๋ยวจะทำซาชิมิแต่ก่อนอื่นเลยเราทำการแล่ก่อน
อืม เขาจะได้กินใช่ไหม
ไม่รู้ว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่าผ่านี้ก่อนอันนี้เราไม่เอา
เฮ้ยมีคมอยู่
อ่ะทีนี้เอาไปโหดูดิแดงแป๊ดเลยอุ้ยโหจับดีดิ
มันลื่นมันลื่น
อะไร
<laughs> มันน่ารักดิ
มันบินอ่ะมันบิน
มันมีปีกบิน
อุ้ยเธอให้ดูเนื้อวะ
โอ้
แดงแดงช้ำๆเลยนี่คือครั้งแรกเหมือนกันนะ
สวยๆนะ
จะเป็นยังไงวะจะกินได้ปะวะ
เอาสวยๆอ่ะสวยๆเหมือนไปกินร้าน
ไม่สวยดิเนื้อน่าจะหาย
อ้าว
เยอะยากเหมือนกันวะ
หายไปแล้วไม่เห็นติดกระดูกเลย
เรามาดูกันเฮ้ยได้อยู่
มันห่างกระดูกตั้งเยอะอ่ะ
นี่ ก็ได้อยู่วะแต่มันก็แอบห่างกระดูกนะเนื้อหาย
เนื้อหายเนื้ออยู่นี่เต็มเลย
ดูว่ะเนื้ออยู่นี่เต็มเลยอ่ะอีกข้างอีกข้างแก้ตัวแก้ตัวมา แก้ตัวอีกรอบหลังจากชิ้นนี้ไม่ค่อยสวยโอ้เขาหั่นยากเหมือนกันนะเปิดก่อนเปิดเปิดหัวก่อน
ลุ้นไปด้วยเลยเนี่ย
โอ้ทุกคนยากเหมือนกัน
เชฟเขาทำกันคนเดียวนี่ทำสองคน
ยากเหมือนกันเฮ้ยเกินเกิน
เฮ้ยแต่เขาว่าชิ้นนี้น่าจะสวยอยู่
จริงเหรอ เดี๋ยวนี้
แค่แดนนี่ไงได้อยู่
ก็พอได้อยู่ยากเหมือนกันนะอุ้ยชิ้นนี้สวยว่ะ
ใช่
ชิ้นนี้กำลังฉ่ำๆนะถ้าคนหั่นเก่งๆอ่ะตรงนี้มันจะต้องไม่มีเนื้อเลยนึกออกปะอันนี้เรายังเดี๋ยวเราต้องเลาะเนื้อออกอีกนะ
เนื้อเป็นนิ้ว
เออจริงเนื้อมันยังทำซาซิมิได้อีกอ่ะเดี๋ยวเราเลาะเลาะออกมาเนี่ยดูดิ
เสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรเราทำกินกันเองเราก็กินกันทุกส่วนนั่นแหละอันนี้เอาไปไว้ไหน
กินทุกส่วน เดี๋ยวผมจะหาเนื้อสเต็กผมก่อนเอาส่วนหางไปทำสเต็กแล้วกันเพราะว่าส่วนเนื้อเดี๋ยวให้โบทำซาซิมิไปครับผม
โอเค
นี่แหละส่วนหางอีกชิ้นนึงมา
งั้นเราไม่ต้องใส่ถุงมือกัน
ถูกต้องล้างมือดิเราอยู่ในครัว
เราอยู่บ้านเราเอง
สเต็กเขาน้อยจังเลยสองชิ้น
ที่เหลือของเขากับแม่
โหซื้อมาทั้งตัวอ่ะเอาสเต็กพักไว้ก่อนไปหาถ้วยหาชามหาจานมาสิคุยเธอมันก็ได้อยู่นะเขาก็เก่งกันนะดูดิ
โอ้โหชมตัวเองเอาให้ใส่อันไหนบ้างอันนี้เหรอของเรา
อ่ะอันนี้สเต็กเรียบร้อยสบายผมได้เนื้อสเต็กผมกินแล้วเอานี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วยของดี
ท้องเหรอ
ท้องท้องท้องเดี๋ยวแต่งให้ผมเคยเห็นเขาแต่งอยู่คือแต่งเนื้อแซลมอนนี่แหละท้องไม่ต้องกินนะเราอะ
แต่งงาน ก็ท้องเอาไปกริล
อ่าขอเกรียมๆเลยนะอันนี้เข้าไป
มันน่าจะมีกระดูกนะ
อืม
มีก้างมีก้างโหชิ้นนี้สวยสวย
ชิ้นที่สองใช่ไหม
อืม
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ผมรู้สึกว่ามันยากที่สุดเชฟหลายๆคนนะมันด้วยเชฟก็ยังพลาดกันได้คือการเลาะหนังลอกหนังออกมา
อ
คือถ้าลอกไม่ดีเนื้ออยู่ในหนังเยอะ
ื ม เออ
เนื้อออกไหมก็คือจะไม่มีเนื้อให้กินจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผม
รูดเดียวเลย
ปูดไม่ได้
มีดเราคมปะเนี่ย
ผม
นี่ช่วยจับไหม จับหนังไว้
<laughs> ยังไงวะเนี่ย
แรกๆก็ติดติดอยู่หรอก
นะ
ไหน
เดี๋ยวมา เอา
เออ
โอ้ไอเราก็นึกว่าเสี่ยงนึกว่าเอ้ยมันง่ายนี่หว่า
โอ้ มันไม่ได้อ่ะ
มันก็ไม่ยากนี่หว่าตอนแรกที่ไหนได้ได้อยู่แผ่นเดียว เอาเก็บไว้ก่อนหนังสำคัญเดี๋ยวเขาจะมาเอาทอดกรอบยากก็ว่ายากอันนี้ยากของจริงว่ะ ยังไงต่อทีนี้เริ่มไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูกเลย
หืมเกือบจะสวยอยู่แล้วค่อยๆแล้วถ้างั้น เป็นการแล่หนังแซลมอนแบบใหม่นะครับผมถ้าอยู่ในรายการมาสเตอร์เชฟคงโดนหม่อมด่าแล้วอะ
เรามีให้แก้ตัวอีกชิ้นหนึ่งชิ้นนี้ฝึกก่อนฝึกมือ
ฝึกฝึกฝึกปรือกัน
เอ้าทำไมมันยิ่งเข้าล่ะ
ขอโทษขอโทษ เนื้อหายหมดแล้ววะ
นั่นดิ
ยังไงยังไงเสียแรงเสียยัง ทำเซียนเหมือนเรียนมา
โหเป็นคลื่นเลย
เออวะ
จะน่ากินดีไหมเนี่ยน่าหายไปหมดแล้วไม่เหลือเหลือเนื้ออยู่แค่นี้เรา
<laughs>
เออโห
โอ้โหเป็นก้อนเลยอะ
ดูมันแหว่งอะ เหลืออยู่เท่านี้
ยากดูว่ะ
เราโชว์หน้านี้แล้วกันจะได้สวยๆอืม
โอเค แผ่นนี้ไป
โอเค
เนื้อนี้จริงๆห้ามมาใส่กันนะเนี่ยเช็ดเขียงให้หน่อยอ่ะเดี๋ยวผมจะตกตกแต่งกันนะระหว่างนี้เอาเขียงไปล้างก่อนเราต้องทำสะอาดด้วยนะครับผมเรากินเองเดี๋ยวชิ้นนี้เดี๋ยวจะทำให้ดีงามไปนะ
จะคอยดู
รอดูรอดูมาแก้ตัวอีกชิ้นแต่ชิ้นนี้จริงๆชิ้นนี้มันสวยมากเลยนะ
ไม่สวยเพราะเธอนั่นแหละ
เดี๋ยวขอตกแต่งก่อน
ต้องแต่งอีกเหรอ
หรือจะกินทั้งดำๆด้วยมันคือส่วนที่แบบเป็นชั้นไขมันหรือคว่ำมันแล้วเราก็กินด้านนี้เอา
แล้วเราก็กินด้านนี้
เอออ่ะทีนี้เดี๋ยวจะให้โบเอาแหนบดึงมันจะมีกระดูกอยู่เห็นปะเป็นเส้นเลยอ่ะมันดึงให้ครบแล้วผมจะทำการแล่ปลาชิ้นนี้ให้สวยที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้คือเอาจริงๆดูกับลงมือทำแม่งไม่เหมือนกันว่ะ
ใช่
มันยากเหมือนกันวะ
ดึงยังยากเลย
จริงเหรอ
ไม่เราเคยเห็นนะเขาดึงปึ๊ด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 อย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
รอดหรือเปล่าไม่รู้ชิ้นนี้ ไม่รอดว่ะเธอ
อีกแล้ว
เฮ้ยนี่
อุ้ยดีขึ้นดีขึ้น
นี่นี่นี่ดูเนื้อแซลมอนมันไม่ได้กินไปในหนังเยอะแล้ว
เธอต้องซื้อมาฝึกสักสิบตัว
โอ้โหตายแล้วมันวันไม่ต้องทำอะไรกินแม่แต่แซลมอนนะชิ้นนี้ผมอยากให้มันสวยที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ว่ะ
เพื่อเขา
ครับ เละเหมือนเดิมมาเธอ
ไม่เป็นไรเธอทำให้กินก็ดีใจแล้ว
หุย
แต่อย่างเงี้ยเขาว่าเราอะซื้อปลามาเป็นตัวมันคุ้มมากเลยนะ
คุ้มคุ้มคุ้ม
ใช่ตัวเนี้ยเราซื้อมากี่โลนะ
ตัวนี้ทั้งหมดประมาณสามโลกว่า
ประมาณสามโลกว่าเจ็ดร้อยแต่แบบเรากินได้ทั้งตัวเลยอะปกติเจ็ดร้อยถ้าเราไปกินร้านอาหารอะมันได้แค่นิดเดียวเองเนาะ
โอ้โหได้เท่าหำหมานี่แหละโอเคเรียบร้อยครับผม
ไม่สวยหน่อยแต่อร่อยแน่นอน
อาจจะไม่ได้ตกแต่งมันนะอย่างบางคนอาจจะแบบเอาเอาส่วนนี้ออกใช่ป่ะเรากินทั้งหมดเลยแล้วกัน
มันกินได้ใช่ไหม
กินได้กินได้แค่เวลาร้านอาหารเขาขายเขาอาจจะแต่งให้มันสวยนึกออกไหม
เพราะมันเพราะมันดูไม่สวยเฉยๆโหนึกว่าเสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งทั้งแถบเลย
ใช่อ่ะอันนี้ชิ้นหนึ่ง มีมีมีเยอะมีเยอะโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะขโมยเนื้อส่วนที่มันยังติดอยู่กับตัวตรงกระดูกมัน ตั้งหน้าตั้งตาทำว่ะ มาที่เขาต้องตกแต่งเราไม่แต่งไหมเรากินแบบเอาแบบง่ายๆนะ
ได้อืมเราทำกินเอง
หั่นชิ้นอย่างนี้เลยไหมใหญ่ๆเลยไหม
ครึ่งหนึ่งก็ได้ไหมครึ่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็ได้กินพอดีคำ
ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องเลาะนี่ก็คือส่วนที่เสียไปส่วนใหญ่เขาจะเอาแค่นี้ให้กิน
อ๋อเหรอเขาไม่เอาให้เรากินเหรอคะตรงเนี้ย
นึกออกไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้มันเละแล้วมันเหลือแค่นี้แล้ว
<laughs> ก็ได้เอาไปเลยก็ได้
ยุ่ยมากเลยเนื้อ
เพราะเราทำไม่เป็นใช่ไหม
ดูดิ ไม่สวยเลยว่ะ
ไม่เป็นไรเรากินกันเอง
<laughs> ตอนนี้ผมกำลังหาวิธีที่ทำให้มันสวยอยู่นะ
เขาเห็นว่าเขาจัดเป็นดอกกุหลาบกันด้วย
ดอกกุหลาบเอาดอกกุหลาบอีกเหรอเอากินให้ได้ก่อนตอนนี้
อย่างเงี้ยเหรออ๋อ ประมาณนี้แล้วกันอ่ะนี่
ขอแต่งมันได้ไหมเอาส่วนที่ยุ่ยออกตัดเนี่ยฟุบแล้วก็หั่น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 โอ้ตอนนี้ผมอยากได้ความช่วยเหลือมากเลยใครเป็นถ้าคอมเมนต์ก็ผมก็คงกินหมดแล้วเนาะเดี๋ยวจะกินกินเองไปก่อน
ไม่เป็นไรเราเรากินกันเองไง
คือตอนนี้มันยุ่ยเว้ยทุกคนเนื้อมันยุ่ยเว้ย ดูดิ
ตบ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 
ไม่ได้
ตบให้มันเข้าที่เข้าทางอย่างนี้
ถ้ายุ่ยเดี๋ยวจะหั่นอันนี้ออกแล้วก็เอานี้ไปชิ้นหนึ่งแล้วนี้หั่นอีกชิ้นหนึ่งลองดู
อืม
อ่ะนี่แล้วก็
เฮ้ยสวยอยู่นะ
เชฟอาจจะหั่นไม่เท่ากันนะเฮ้ยแต่แซลมอนนี้มันไม่มีมันแทรกเลยว่ะแซลมอนอะไรวะเนี่ย
อ๋อเออใช่ใช่
ไปซื้อแซลมอนอะไรมา
ไม่รู้
ดูแล้วทำไมมันไม่สวยอุ้ย
โอ้
เข้าไปเนี่ยมาทำหน้ามีดเนาะ
เนี่ยรู้แล้วทำไมไม่สวยคือ
ผมรู้แล้วทำไมมันไม่สวยเว้ยมันไม่มีมันแทรกเว้ย
อ๋อปกติมันจะต้องสลับขาวเป็นริ้วๆเนาะ
เอออันนี้ไปซื้อแซลมอนอะไรมาไม่รู้
ดีไม่อ้วน
เฮ้ยไขมันจากปลาดีเชื่อเถอะดูจากหุ่นเขาได้
<laughs>
อ่ะในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะจัดการทำให้มันสวยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มาเรียบร้อยแล้วครับผมกับการแล่เนื้อแซลมอนมาทำซาชิมิให้โบกินครับผมเดี๋ยวชวนแม่มาด้วยมามามาเรามาลองกินดูไม่รู้แซลมอนประเทศไหนเหมือนกันมันไม่มีมันแทรกเลยปกติมันต้องมีมันแทรกหน่อย
แม่สดๆเนี่ยนะมา
เซล
เออเพิ่งแล่เนี่ยโอ้โหแล่นานอยู่ใช้เวลานานอยู่เอาลองชิมกันดูผมวันนี้ผมเสียสละผมอาจจะไม่ได้กินกินไม่ได้จริงๆว่ะ
ทำไมไม่กล้ากินหรอ
มันไม่ใช่ไม่กล้ากินมันเอ้ยเดี๋ยวลองกินดูอ่ะกินกันไปก่อนลองดูดิว่าเนื้อมันสดขนาดไหนอ่ะ
อ่ะหนูจัดก่อนสิดูจัดแบบไหน
จัดกัน
อืมวาซาบินะ
วาซาบินี้เอาเรื่องอยู่นะ
คืนคืนเอาเอาเรื่องเหรอคืน
เอาคืนว่ะมีคืน
นิดเดียวไม่ต้องหรอก
มีคืนว่ะมีคืนว่ะ
เอาเหรอ บอกเอาเรื่องคืนกันอืม
บับเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
แมวแมว
อืม
เป็นยังไง
อร่อย
ให้มัน
เนี่ย
ให้กาฟิลมันนั่งดูแล้วกัน อยากกินไหมป้าบเข้าไป เนื้อมันเป็นยังไง
มันมันไม่มัน
อ๋อมันไม่มันมันไม่เลี่ยนใช่ไหมมันมันไม่มันนะมันดูคลีนมากเลยมันไม่มีไขมันเลยอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไปเอาปลามาจากประเทศไหนไม่รู้
เออไม่รู้เหมือนกันปลาประเทศไหน กินไหมกินแซลมอนไหม
ปกติมันแทรกมันเยอะอะกินเยอะมันก็เลี่ยนไง
อืม อ่าเขาชิมดิ
แต่อันนี้ไม่มีมันจริงๆนะ
แล้วรสชาติเป็นไงมันดีกว่าว่า feeling เป็นยังไงไอ้ที่มันการไม่มีมัน
อร่อยกว่ามันไม่หยุย
อ๋อพอมันไม่มีมันแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่หยุยเหรอ
มันเป็นสอง feel ถ้าสมมติว่ามันมีมันอ่ะมันก็จะนุ่มนุ่มมากๆอ่ะแต่อันเนี้ยคือคือมันก็นุ่มเป็นเป็นเนื้อปลาซาชิมิแต่มันไม่ได้แบบเละ
ครับ เละ
เออมันไม่ไม่ค่อยเละไม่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 ค่อยเละไม่เละเลย
อร่อยมากเลยลูกจริง
ลองชิมดูจริงเหรอ เฮ้ยเราอวยปะเนี่ย
พูดจริง
จริงจริง
ๆวันนี้บ่นอยากกินซาชิมิเนาะหมาม่า
อืม
ได้เป็นตัวเลยใช่ไหมมันไม่หยุย
ก็ได้อยู่นะ โอ้ย
อ่ะ
หยุย อืมจะบอกว่ามันไม่หยุยมันไม่มันมันไม่เลี่ยนอ่ะโอ้ย
ใช่
คือมันมี feeling คล้ายๆแซลมอนลมควันเหมือนจะสุกอ่ะ ก็ถือว่าได้อยู่แต่สำหรับผมผมตัวผมเองผมไม่กินของดิบนึกออกไหมผมก็เลยจะแบบโอ้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เนื้อสัมผัสถือว่าดีก็ผมถือว่าโอเคอร่อยเลยกินกันทั้งคู่เลย
อร่อย
ในราคาเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาท
แล้วทำซาชิมิซาชิมิได้ขนาดเนี้ย
โอ้เจ็ดร้อยได้เท่านี้เนาะ
ไม่ยังเหลืออีกนะเหลือเยอะเลยนะ
หมายถึงว่า ถ้าเรายังเหลือส่วนหางเหลือท้องเหลืออะไรเราเอาทำทำเมนูอื่นไงมา
นี่ไง เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมเอาส่วนหางมาทำสเต็กแซลมอนกันดีกว่าถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดผมฝีมือไม่ดียังไงผมขอโทษด้วยครั้งแรกจริงๆกับการมาแล่ปลาครั้งแรกจริงๆไม่เคยแล่แม้แต่ปลาทุกปลาบนโลกนะไม่เคยแล่เลย
จริง
ก็เลยมาลองทำดูเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เพลินพุงครับผมอ่ะ และไปติดตามคลิปต่อไปได้เลยครับผมกับสเต็กแซลมอนวู้